แม้ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับคุณผู้ชมครับแต่การเมืองร้อนแรงจริงๆศึก สองพี่น้องสายเลือดจปรครับร้อยเอกกับเสคนดังก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับเสหิหิมาลัยผิวพรรณทางฝั่งร้อยเอกธรรมนัสนี้เป็นขุนพลข้างกายของลุงป้อมฝั่งพลังประชารัฐเป็นคีย์แมนคนสำคัญทางการเมืองและภาคเหนือส่วนเสหิหิมาลัยผิวพรรณนี้อยู่รวมไทยสร้างชาติครับขุนพลข้างกายลุงตู่ของเรานั่นเอง ไม่รู้ว่ามีผู้มีอิทธิพลคนไหนไปใช้อำนาจบาดใหญ่ข่มขู่ทางการเมืองทางภาคเหนือเขามีการออกมาฟาดกันไปฟาดกันมาระหว่างร้อยเอกกับเสหิ นี่ ร้อยเอกนัทมีการปราศัยว่าไงรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับ ว่าผู้นำท้องถิ่นท้องที่เนี่ยไปเล่าให้ฟังพอไปถึงบ้านเจ๊ลอลิงมีกองกำลังทหารเกือบหนึ่งหมวดพกอาวุธก็คือปืนสั้นภายใต้การควบคุมของเสนอหนูลูกน้องเสคนดังนอกราชการ ข่มขู่ว่าจะจัดการกับผู้นำขั้นเด็ดขาดหากไม่ช่วยผู้สมัครรายนี้ จะเริ่มปฏิบัติการโดยใช้กองกำลังทหารค้นบ้านผู้นำทุกรายที่เห็นต่าง ร้อยเอกธรรมนัสแน่นอนเป็นผู้สมัครสสพะเยาแล้วก็ประธานยุทธศาสตร์ของเอ่อการเลือกตั้งทางภาคเหนือของพลังประชารัฐ เขาก็มีการฟาดงวงฟาดงากันนะครับเขาบอกว่าเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเลยในศึกหาเสียงครั้งนี้ ร้อยเอกธรรมนัส แกนนำภาคเหนือของพลังประชารัฐโพสต์ข้อความชี้แจงสังคมว่า นายทหารนอกราชการคนหนึ่งเข้าพื้นที่จังหวัดพะเยาร่วมกับเจ๊ลอลิงและข่มขู่หัวคะแนนพลังประชารัฐใช้ข้อความที่รุนแรง ไม่นานนักเวลาต่อมาเสหิหิด็อกเตอร์หิมาลัยผิวพรรณสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติออกมาตอบโต้กลับทันควัน ผู้กองคนดังว่าไม่ได้ทำแบบนั้น สิบเอ็ด เมษายนผมได้รับข้อความไลน์จากร้อยเอกธรรมนัส ส่งมาต่อว่าก็ได้ปฏิเสธไปว่าไม่เคยทำแล้วก็แจ้งไปว่าหากเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยให้ไปแจ้งความเพราะผมไม่คิดจะทำอะไรโง่ๆแบบนั้นอยู่แล้วแม้ว่าครั้งก่อนจะเคยมีคนใช้วิธีการนี้มาก่อนก็ตามนี่โอ้โห นี่คือ เสหิสวนร้อยเอกธรรมนัสไป เหตุเกิดจากจำนวนสสทั้งสองระบบก็คือเป้าหมายที่เสหิแห่งรวมไทยสร้างชาติกับผู้กองธรรมนัสเนี่ยค่ายลุงป้อมเนี่ยเขาหวังคว้ามาให้มากที่สุดครับในภารกิจที่รับมอบหมายจากนายใหญ่มาอีกทีหนึ่ง งานนี้สองเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันหรือไม่ครับ คนหนึ่งสำเร็จการศึกษาจากจปรรุ่นสามสิบหกด้วยกันทั้งคู่แหละ รับรู้กันว่าผู้กองคนดังและเสหิเนี่ยคือบัดดี้ร่วมชีวิตร่วมหัวจมท้ายกันมาก่อนบนสมรภูมิการเมืองทำให้บัดดี้คู่นี้ต้องแยกทางกันเดินครับต้องประชันฝีมือกันทุกกระบวนท่าแหละแน่นอนว่านี่ก็เป็นการฟาดกันไปมาระหว่างเสคนดังกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า บทสรุปของสนามเลือกตั้งทั้งสองคนนี้นะครับแข่งกันเองแบบรู้ตื้นลึกหนาบางทุกตารางนิ้วและทุกย่างก้าวจริงๆนี่ผู้ชมก็เดี๋ยวคงต้องติดตามนะครับโดยเฉพาะหัวคะแนนทางภาคเหนือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน และใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย น่าลุ้นมากนะครับ